ทันโลก ทันTECH
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลก ทันTECH ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง พัฒนาการของเกมพกพา
ครับผมนะฮะน้องพีทมีเกมพกพามาด้วยมีตัวอย่างให้ดูด้วยวันนี้นี่นะฮะนี่เป็นเครื่องสีดำๆแบบนี้นะครับเครื่องนี้เนี่ยมันดูคล้ายๆเครื่องเกมพกพาแบบสมัยยุคแรกๆเลยนะสมัยก่อนเนี่ยบริษัท
นะครับ
Nintendo เนี่ยนะฮะเขาจะสร้างเครื่องเล่นเกมขึ้นมาหนึ่งตัวที่ชื่อว่า Game Boy เราต้องแบ่งออกอย่างนี้นะครับคือเครื่องเล่นเกมเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซล
ในนั้นก็มี
กับเครื่องเล่นเกมแบบพกพาเพราะว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สมัยพวก Atari นะ Famicom ใช่ไหม
เหมือนแพ้เคยเห็นนะมัน
นะฮะ
ก็เคยเห็น
เท่ดี
แต่วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องเล่นเกมพกพา
พกพา
นะฮะย้อนกลับไปเลยครับประวัติศาสตร์นะครับนั่นก็คือประมาณปี 1989
900 ครับ
นะฮะยังไม่ถึงปี 90 ดีเลยนะครับ บริษัท Nintendo นะครับก็ออกเครื่องเล่นเกมหน้าจอขาวดำออกมา
ครับ
ชื่อว่า Nintendo Game Boy นี่สมัยก่อนนี้จะเป็นสีเทาๆแล้วมีปุ่มสีแดง2อัน
อืม ใช่
นะฮะ Game Boy เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมขนาดเล็กราคาไม่แพงแล้วมียอดขายแบบเยอะมากขายดีมากขายกันแบบว่าตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นหลักร้อยล้านเครื่อง
อืม ครับ
นะมีคนจำนวนมากที่ซื้อไปเล่นนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเล่นเกมที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นมากๆนะครับ ถัดจากนั้นมาโอ้ Nintendo นี่แทบจะเป็นเจ้าแห่งเครื่องเล่นเกมพกพาเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลย
ครับ
ถัดจากนั้นมาก็มีหลายยี่ห้อนะครับที่เขาพยายามแข่ง แต่จะเป็นยี่ห้อที่แบบว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จอ่ะมี Lynx มี Turbo Express มี Game Gear มี Super Vision โอ้แต่ละอันเนี่ยก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ Nintendo ก็ตอกย้ำความเป็นเจ้าแห่งเครื่องเล่นเกมพกพาอีกครั้งหนึ่งโดยการออก Game Boy Color
มีสี
นี่หน้าจอสี
สี
อันนี้ปี 1998 แล้วหลังจากนั้นก็ตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกในปี 2001 Game Boy Advance นี
อือหือ่
Game Boy Advance นี่จะมีลักษณะคล้ายๆคือมันจะเป็นต้นแบบของเครื่องเล่นเกมในปัจจุบันเครื่องเล่นเกมปัจจุบันคือมีจออยู่ตรงกลางแล้วก็มีชุดควบคุมหรือแผงสั่งงานแผงควบคุมการเล่นอยู่สองข้างลักษณะแบบนี้เลยตัวนั้นก็ได้รับความนิยมอย่างมากหลังจากนั้นปี
ยืด
2003 ครับโนเกียรู้จักไหมเกิดทันไหม
โนเกียรู้จัก
โทรศัพท์มือถือโนเกีย
ผมรู้จัก แต่โนเกีย
โนเกียที่แข็งแกร่ง
มีเกม
โนเกีย N-Gage คือโทรศัพท์สมัยก่อนต้องเล่นตรงปุ่มแป้นกดเบอร์ใช่ไหม
ใช่
แต่โนเกีย N-Gage เนี่ยเป็นหน้าจออยู่ตรงกลางแล้วมีแผงควบคุมอยู่ซ้ายขวาเหมือนเครื่องเล่นเกมเลยโนเกีย N-Gage เนี่ยถือเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่ถูกสร้างมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะต่อมาครับปี 2004 Nintendo ก็บุกตลาดอีกครั้งหนึ่งโอ้เขาขยันนะขนาดไม่ค่อยมีคู่แข่งนะเขาก็ออกใหม่เรื่อยๆ Nintendo DS เป็นเครื่องเล่นเกมแบบคล้ายๆโน้ตบุ๊กเปิดฝาขึ้นมาได้ แล้วมีปากกาด้วยจิ้มหน้าจอได้นี่ขีดเขียน
ใช่
ตัว DS นี่ก็ขายดีโอ้โห เรียกว่าแบบขายกันเป็น 180 ล้านเครื่องอ่ะ
ถ้าพี่เกิดทันพี่ก็ซื้ออะมันเจ๋งอะ
ใช่มันเจ๋งใช่ไหม
มีปากกา
ใช่
เกมมีปากกา
Nintendo เนี่ยเป็นเจ้าตลาดอยู่นานมากจนกระทั่งบริษัท Sony เริ่มไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
Sony ออก PlayStation 2 มาก็ประสบความสำเร็จบนทางฝั่งคอนโซลใช่ไหม
คอนโซล
คราวนี้ Sony เลยออกมาเลยครับ PlayStation Portable PSP
Portable
PSP
PSP
นี่เป็นเครื่องสีดำๆแบบนี้
Portable
ออกมาในปี
คือ
2005 พอหลังจากปี 2005 ไปเนี่ย วงการเกมพกพานี่เริ่มถดถอย
ดัง
เริ่มถดถอย
เหรอ
เพราะว่าอะไร
2005
2007 ใครมาครับ
Nintendo Switch อ่ะมือถือ iPhone
iPhone
2007 iPhone มา โทรศัพท์มือถือ
ขอโทษ
หน้าจอเต็มพื้นที่ ไม่มีปุ่มกดเล่นเกมได้ด้วยระบบทัชสกรีน iPhone ออกมาในปี 2007 สร้างความตื่นตะลึงว่า เอ๊ะ หรือวงการแพลตฟอร์มเกมแบบพกพาเนี่ย มันจะสูญสลายไปเลย
กลายเป็น iPhone
ทุกคนก็เริ่มคิดแล้ว ตอนนั้นไม่แทบไม่มีคู่แข่งเลยนะ แต่ Nintendo เนี่ยเขาเชื่อ ว่าเขาอ่ะจะต้องยืนอยู่ในวงการนี้ได้ต่อไป เขาไม่ยกเลิกครับ 2011 ครับ Nintendo 3DS
เวอร์ชัน 3D อะ
จอพับได้เหมือนเดิม
เวอร์ชัน 3D
เหมือนเดิมเวอร์ชัน
มีปากกาเหมือนเดิม แต่จอสี
3D 3D แล้วก็มี
สี
แล้วก็เป็นภาพกราฟิกเกม
สี
3D
แบบ 3 มิติ เชื่อไหม สู้กับโทรศัพท์มือถือได้
หึ
หืม
โทรศัพท์มือถือเล่นเกมทัชสกรีนมันไม่ได้ feel มันแตะลงไปบนหน้าจอ มันไม่มีปุ่มจริง คนเล่นเกมแบบระดับเทพๆเขาจะต้องกดปุ่มจริง
อ๋อ
แล้วก็กดแบบไม่มองด้วย นี่ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย2012 Sony บอกเอ้า Nintendo ไม่ตาย เราก็ต้องมาด้วย
อือหือ
เราไปด้วยจาก PSP เราออกรุ่นใหม่ PS Vita หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> หน้าตาไม่ต่างจากเดิมนะฮะ
เอาอันเดิมมา
ก็ต่อสู้กันไปอีก แต่ดูเหมือนทางฝั่งสมาร์ทโฟนเนี่ย พอสเปคดี
อืม
มันก็ มีการที่พยายามที่จะแบบมีเกมให้เล่นเยอะมากขึ้น ข้อเสียของ Nintendo คืออะไรรู้ไหมครับ
เออไม่มีทัชสกรีน
ไม่นอกจากไม่มีทัชสกรีนแล้วเนี่ย
อืมมี
เกมที่เล่น มันยังมีเกมน้อย มันมีแต่เกมของค่ายเขาเอง วงการโทรศัพท์มือถือมีจำนวนเกมเยอะกว่า เกมสนุกกว่า
อืม
แล้วผู้ผลิตเกมทางฝั่ง
สนุกกว่า
PC ก็แปลงเกมของตัวเองลงมาเป็นเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือ สิ่งหนึ่งที่คนอยากเล่นเครื่องเล่นเกมพกพา แล้วอยากเล่นมากๆ คืออยากเล่นเกมเดียวกันกับอยู่บนคอมพิวเตอร์
ใช่พี่ก็อยาก
เพราะเขาเล่นบนคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บเขาออกไปข้างนอกเขาก็เล่นต่อบนนี้ได้
แพทก็อยากนะ อือฮึ
เขาอยากเป็นอย่างนั้นมาก Nintendo ก็เลยบอกว่าเฮ้ย มือถือก็ยังมีจุดอ่อน มือถือก็ยังไม่ได้เป็นเกมเดียวกันกับบน PC เพราะว่าพลังการประมวลผลมันยังไม่ถึง
ไม่เท่ากัน
Nintendo ก็เลยทำ Nintendo Switch ขึ้นมา
2017
2017 ถูกต้อง หน้าจอ 7 นิ้วมีจอยถอดได้ 2 ข้าง โดยที่คอนเซปต์ของ Nintendo ก็คือบอกว่า เฮ้ย เกมบน PC อ่ะก็ไม่มีบนนี้ แต่อันนี้ออกกำลังกายได้ สนุกสนานแล้วจอยกว่า
สนุกกว่า
ใช่ไหม
จริงเรื่องจริง
ถอดจอยได้ Nintendo Switch ขายดีมาก
คล้ายๆ Nintendo เวอร์ชันเก่า
ขายดีจน Sony ไม่กล้าผลิตอะไรออกมาสู้อะ
โซนี่บอกเราผลิตหนังดีกว่า
Sony บอกงั้นเราไปทำ PlayStation 4 ขายดีกว่า
ใช่
ขายบนเครื่องคอมดีกว่า
ที่พี่แพท
ขายบนเครื่องคอนโซลดีกว่า เราจะจบเรื่องของเกมพกพาไว้ในตอนแรกเพียงแค่นี้
มีอีกตอนนึง
เพราะว่ายังมีต่ออีกตอนหนึ่งนี่
จะอยู่ยุคนี้แหละ
เดี๋ยวมันจะพลิกผันครับ จากจุดที่แบบว่าเป็นจุดรอยต่อที่ว่าทำยังไงเกมบนพกพาบนมือถือหรือบน handheld เนี่ยยังไงก็ไม่มีเกมเดียวกันกับเครื่องคอม กำลังจะถึงจุดนั้นแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันในสัปดาห์หน้า